ตอนที่หนึ่ง ตำนานทหารผีแห่งสงครามอินโดจีน ท่านผู้ฟังครับ ท่านเคยได้ยินคำว่าทหารผีไหมครับ นี่ไม่ใช่ชื่อหนังนะครับ แต่เป็นฉายาที่ทหารต่างชาติใช้เรียกทหารไทยจริงๆ ในสมัยสงครามอินโดจีน เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ แปดสิบ ปีก่อนครับ ในสมรภูมิรบที่ดุเดือด ทหารฝรั่งเศสและเวียดนามต่างพากันขวัญผวา เมื่อพวกเขาพบว่าทหารไทยที่ถูกยิงล้มคว่ำลงไปแล้ว กลับลุกขึ้นมาวิ่งดาหน้าเข้าใส่ได้อีก ราวกับไม่มีวันตาย ภาพที่เห็นทำเอาข้าศึกถึงกับทิ้งปืนวิ่งหนี เพราะคิดว่ากำลังรบกับกองทัพผีดิบครับ แต่ความจริงแล้วสิ่งที่คุ้มครองทหารไทยเหล่านั้นอยู่ ไม่ใช่เวทมนต์ดำมืดอะไรหรอกครับ แต่เป็นพุทธคุณจากเสื้อยันแดงของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนี่เองครับท่านผู้ฟังครับ ในยุคนั้นหลวงพ่อจงท่านได้สร้างเสื้อยันสีแดง แจกจ่ายให้กับทหารหาญของเรา ซึ่งมีเรื่องเล่าขานกันหนาหูว่า เสื้อยันนี้มีความขลังในทางคงกระพันชาตรีอย่างที่สุด ยิงไม่เข้า ฟันไม่ระคายผิว หลวงพ่อจงท่านเปรียบเสมือนเทพเจ้าผู้คุ้มครองชีวิตลูกหลานชาวไทยในยามวิกฤต ท่านไม่ได้แค่เสกวัตถุ แต่ท่านเสกขวัญและกำลังใจให้ทหารไทยกล้าหาญจนโลกต้องจารึก นี่แหละครับ ที่มาของตำนานทหารผีที่เล่าขานกันไม่รู้จบ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวตำนานความศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมมีเรื่องเล่าของหลวงพ่อจงอีกเพียบเลยครับ ตอนที่สอง จตุรภาคีสงคราม จาด จง คง อี ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าถามว่าใครคือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนไทย ผมเชื่อว่าชื่อของ จาด จง คง อี ต้องลอยเข้ามาในหัวคนรุ่นปู่ย่าตายายของเราแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ สี่ชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อคาถานะครับ แต่เป็นนามของสี่สุดยอดพระเกจิอาจารย์ ผู้เปรียบเสมือนเสาหลักของแผ่นดินในยุคนั้น ประกอบด้วย หลวงพ่อจาดวัดบางกะเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม และหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ วันนี้ผมจะโฟกัสที่หลวงพ่อจงของเราครับ ในบรรดาสี่ท่านนี้ หลวงพ่อจงได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดครับ มีเรื่องเล่าว่าในพิธีพุทธาภิเษกที่วัดราชบพิตรซึ่งเป็นการรวมตัวของเกจิระดับประเทศ หลวงพ่อจงท่านแสดงบารมีทางจิตที่สงบนิ่ง แต่ทรงพลังมาก ท่านคือกำลังหลักในการปลุกเสกวัตถุมงคล เพื่อแจกจ่ายทหารแนวหน้า คำว่า จาด จง คง อี จึงกลายเป็นคาถาติดปากที่คนไทยท่องจำได้ขึ้นใจ เพราะเชื่อว่าแค่เอ่ยชื่อท่าน ภัยอันตรายก็ไม่กล้าเข้ามากล้ำกลายแล้วครับ นี่คือประวัติศาสตร์น่าสำคัญที่วงการพระเครื่องไทยต้องจารึกไว้ตลอดกาลครับ ใครมีวัตถุมงคลของหนึ่งในสี่ท่านนี้ คอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ
ตอนที่สามตะกรุดมหารูด ยุทธวิธีแห่งไสยเวท ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่า เครื่องรางของขลังบางอย่างไม่ใช่แค่ห้อยคอเฉยๆแล้วจะขลัง แต่ต้องมีวิธีใช้ที่ถูกต้องด้วย วันนี้ผมจะพามาดูสุดยอดเคล็ดวิชา ตะกรุดมหารูดของหลวงพ่อจงครับ ตะกรุดของหลวงพ่อจงนั้นโด่งดังมากครับ แต่ความพิเศษอยู่ที่ตำแหน่งการคาดที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับ เรียกว่าเป็นยุทธวิธีทางจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้ หลวงพ่อท่านสอนไว้แบบนี้ครับ หนึ่ง. ถ้าจะออกรบหรือต้องลุยกับศัตรู ให้รูดตะกรุดมาไว้ที่ด้านหน้าครับ เชื่อว่าจะคงกระพันชาตรี อาวุธทำอะไรไม่ได้ สอง. ถ้าสถานการณ์ไม่ดี ต้องถอยหรือหนีภัย ให้รูดตะกรุดไปไว้ที่ด้านหลังครับ ศัตรูจะไล่ตามเราไม่ทัน คลาดแคล้วปลอดภัย สาม. ถ้าจะไปหาเจ้านาย เท้าพระยา ให้รูดตะกรุดมาไว้ด้านขวา จะเกิดความเมตตา ผู้ใหญ่เอ็นดู และ สี่. ข้อนี้สำคัญครับหนุ่มๆ ถ้าจะไปหาสาวหรือเจรจาความรัก ให้รูดตะกรุดมาไว้ด้านซ้าย จะเป็นมหาเสน่ห์อย่างแรงครับ เห็นไหมครับว่า ภูมิปัญญาครูบาอาจารย์ท่านลึกซึ้งมาก สอนให้เรามีสติ รู้จักกาลเทศะ ผ่านการใช้เครื่องราง ใครมีตะกรุดหลวงพ่อจง ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ
ตอนที่สี่ ปาฏิหาริย์น้ำมนต์ หลวงพ่อจง ปะทะพ่อท่านคล้าย จะเป็นอย่างไรครับ เมื่อสองสุดยอดเกจิอาจารย์จากภาคกลางและภาคใต้มาเจอกัน นี่คือตำนานการประลองวิชาทำน้ำมนต์ที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ระหว่างหลวงพ่อจงกับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ เรื่องมีอยู่ว่าในงานพุทธาภิเษกแห่งหนึ่ง พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน ผู้มีวาจาสิทธิ์จากนครศรีธรรมราช ได้แสดงปาฏิหาริย์ด้วยการอมน้ำไว้ในปาก แล้วพ่นลงไปในขวดเปล่า จนน้ำเต็มขวด สร้างความฮือฮาให้ญาติโยมมาก ทีนี้หลวงพ่อจงท่านนั่งอยู่ข้างๆ เห็นเหตุการณ์ ท่านก็หัวเราะหึหึแล้วบอกว่า ฉันก็ทำได้ ว่าแล้วท่านก็ให้โยมเอาขวดเปล่ามาตั้ง หลวงพ่อจงท่านไม่ได้อมน้ำนะครับ แต่ท่านเอามือวางแปะไปที่ปากขวด แล้วนั่งนิ่งๆสักพัก ปรากฏว่ามีน้ำไหลออกมาจากฝ่ามือของท่าน ไหลลงไปจนเต็มขวดเลยครับท่านผู้ฟัง พอพ่อท่านคล้ายเห็นดังนั้น ท่านถึงกับยกมือไหว้หลวงพ่อจงแล้วกล่าวว่า หลวงพ่อจง ผมยอมแพ้ท่านแล้ว นี่คือความน่ารักและความเคารพซึ่งกันและกันของพระอริยสงฆ์ครับ ไม่ใช่การแข่งเพื่อเอาชนะ แต่เป็นการแสดงธรรมให้เห็นถึงพลังจิตที่บริสุทธิ์ครับ ฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมครับ ใครศรัทธาหลวงพ่อจง พิมพ์คำว่าสาธุเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนที่ห้าปลาตะเพียนมหาลาภเสกจนว่ายน้ำได้ ยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้ ใครๆก็อยากค้าขายดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักสุดยอดเครื่องรางสายเมตตาค้าขาย ที่ว่ากันว่าหลวงพ่อจงท่านเสกจนขยับหางว่ายน้ำได้เลยครับ หลังจากจบสงคราม ชาวบ้านลำบากยากจนมากครับ หลวงพ่อจงท่านด้วยความเมตตา ท่านจึงสร้างปลาตะเพียนคู่ขึ้นมาครับ ตัวหนึ่งเป็นปลาเงิน ตัวหนึ่งเป็นปลาทอง ท่านแจกให้ชาวบ้านเอาไปแขวนหน้าร้าน หรือผูกไว้บนเรือขายของ ตำนานเล่าว่า เวลาท่านปลุกเสก ท่านไม่ได้แค่นั่งหลับตานะครับ ท่านจะโยนปลาตะเพียนโลหะพวกนี้ลงในบาตรน้ำมนต์ แล้วท่านก็นั่งเพ่งจิต จนกระทั่งปลาตะเพียนเหล่านั้นลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้วว่ายวนไปวนมาเหมือนมีชีวิตจริงๆครับ ตัวไหนว่ายน้ำได้ ท่านถึงจะตักขึ้นมาแจก พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ใครมีปลาตะเพียนหลวงพ่อจง เขาว่ากันว่าทำมาค้าขายคล่องตัว เงินทองไหลมาเทมา เหมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำอย่างแข็งแรงครับ เป็นกุศโลบายที่ท่านสอนให้เราขยันหมั่นเพียรเหมือนปลาตะเพียนนั่นเองครับ ใครค้าขายอยู่ ขอให้รวยๆ เฮงๆกันทุกคนนะครับ ตอนที่หก หลวงพ่อจงให้หวย เมตตาที่เหนือกว่ากฎเกณฑ์ ปกติพระสงฆ์กับเรื่องหวยนี่เป็นของต้องห้ามใช่ไหมครับ แต่ทำไมพระอริยสงฆ์ระดับหลวงพ่อจงถึงเคยให้หวยชาวบ้าน เรื่องนี้มีเบื้องหลังที่ซึ้งกินใจมากครับ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีโยมผู้หญิงพายเรือมาหาท่านด้วยความทุกข์แสนสาหัส ลูกก็ดก บ้านก็จน ไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อ เธอร้องไห้มาขอความช่วยเหลือ หลวงพ่อจงท่านมองดูแล้ว รู้ว่าโยมคนนี้ลำบากถึงขั้นวิกฤต ถ้าไม่ช่วยอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ ท่านจึงหยิบกระดาษมาเขียนตัวเลขสามตัว ยื่นให้ แล้วบอกให้ไปบอกสามี ปรากฏว่าหวยงวดนั้นออกตรงๆครับ ครอบครัวนั้นรอดตายจากความอดอยากได้ราวกับปาฏิหาริย์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าท่านทำผิดกิจของสงฆ์ไหม แต่สำหรับหลวงพ่อจง ท่านใช้ปัญญาพิจารณาแล้วครับว่า การช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างสาหัส เป็นทานอันยิ่งใหญ่ ท่านยอมละเมิดกฎเล็กน้อยเพื่อรักษาชีวิตคน นี่คือหัวใจของพระโพธิสัตว์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างแท้จริงครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาคือธรรมะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ แต่ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งไปขอหวยพระกันนะครับ ยุคนี้ต้องขยันทำมาหากินครับผม
ตอนที่ เจ็ด กุฏิผีดุ หลวงพ่อจงกับผีนางไม้ที่วัดไทรใหญ่ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากปากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อปานครับ ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ขนหัวลุกที่ได้เจอผีจังๆ โดยมีหลวงพ่อจงร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดไทรใหญ่ครับ คืนนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ยินเสียงผู้หญิงร้องครวญครางโหยหวนมาจากกุฏิร้างหลังหนึ่ง ท่านก็สงสัย เดินไปดู ส่องไฟดูก็ไม่เห็นใคร ประตูใส่กุญแจแน่นหนา พอเดินกลับออกมาก็ได้ยินเสียงอีก ท่านเลยมั่นใจว่าเจอดีเข้าแล้ว พอรุ่งเช้าท่านไปกราบหลวงพ่อจง ซึ่งพักอยู่อีกกุฏิหนึ่ง ยังไม่ทันจะอ้าปากเล่า หลวงพ่อจงท่านก็ทักขึ้นมานิ่มๆว่า ไงคุณ เมื่อคืนไปเจอนักเลงโตมาหรือ เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม หลวงพ่อฤาษีลิงดำถึงกับอึ้งครับ เพราะหลวงพ่อจงท่านไม่ได้ไปเดินตรวจด้วย แต่ท่านรู้ด้วยญาณวิถี ท่านบอกว่า ผีตนนั้นเป็นผีนางไม้ที่เฮี้ยนมาก แต่เขาแค่มาขอส่วนบุญ นี่แหละครับ จิตของผู้ทรงอภิญญา ท่านรู้แจ้งเห็นจริง โดยไม่ต้องลืมตาดูเลยครับ ฟังแล้วสยองปนศรัทธาเลยครับ ใครเคยเจอประสบการณ์ลี้ลับแบบนี้ คอมเมนต์เล่าให้ฟังบ้างนะครับ
ตอนที่ แปด หลวงพ่อจง ผู้ปัดเป่าลูกระเบิด ย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จังหวัดอยุธยาถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรจ้องจะทิ้งระเบิดครับ แต่มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจที่ชาวบางไทรจำไม่ลืมครับ ตอนที่เครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า บินผ่านน่านฟ้า เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม ชาวบ้านต่างพากันวิ่งหลบลงหลุมหลบภัยด้วยความหวาดกลัว แต่มีคนเห็นหลวงพ่อจงท่านเดินออกมาที่ลานวัดอย่างสงบนิ่ง ท่านแหงนหน้ามองฟ้าแล้วก็โบกผ้าจีวร หรือบางตำราบอกว่าท่านโบกธงมนเบาๆไปมา เชื่อไหมครับว่า ลูกระเบิดที่ควรจะตกลงมาทำลายบ้านเรือน กลับปลิวไปตกในทุ่งนาโล่งๆ หรือบางลูกตกลงมาแล้วก็ด้านไม่ระเบิด ชาวบ้านเชื่อกันหมดใจว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อจงที่ช่วยปัดเป่าเภทภัยให้พ้นไปจากลูกหลาน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์แต่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทำให้ชาวบ้านผ่านพ้นช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดมาได้ครับ บารมีครูบาอาจารย์คุ้มครองไทยจริงๆครับ ใครมีเรื่องเล่าสมัยคุณปู่คุณย่าเกี่ยวกับสงคราม แชร์กันได้นะครับ ตอนที่ เก้า อภินิหารย่นระยะทาง เรือด่วนยังแพ้ ถ้าผมบอกว่าหลวงพ่อจง ท่านเดินเร็วกว่าเรือหางยาว ท่านผู้ฟังจะเชื่อไหมครับ นี่คือตำนานวิชาย่นระยะทางที่โด่งดังสุดๆของท่านครับ เรื่องนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบันทึกไว้ครับ ครั้งหนึ่ง ทางวัดบางนมโคของหลวงพ่อปานมีงานฉลอง ก็ให้ลูกศิษย์ขับเรือเร็วไปรับหลวงพ่อจงที่วัดหน้ากลางนอก ระยะทางก็หลายกิโลอยู่ครับ พอเรือไปถึง หลวงพ่อจงท่านบอกว่า พวกเองล่วงหน้าไปก่อนเลย เดี๋ยวข้ารดน้ำมนต์ให้โยมเสร็จแล้วจะตามไป ลูกศิษย์ก็ขับเรือกลับมาเต็มสปีด กะว่าเดี๋ยวต้องวนมารับหลวงพ่ออีกรอบแน่ๆ แต่พอเรือมาถึงท่าน้ำวัดบางนมโค ปรากฏว่า เห็นหลวงพ่อจงนั่งยิ้มแฉ่งคอยอยู่บนศาลาแล้วครับ แถมจีวรแห้งสนิทไม่มีรอยเปียกน้ำเลย ลูกศิษย์นิ่งงงเป็นไก่ตาแตก ถามว่าหลวงพ่อมายังไง ท่านก็ยิ้มยิ้มไม่ตอบ นี่แหละครับ วิชาย่นระยะทางของพระอริยเจ้า ที่ก้าวเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงจุดหมายได้ดั่งใจนึก เหนือธรรมชาติจริงๆครับ แต่นี่คือสิ่งที่คนยุคนั้นเห็นกันเต็มตา สาธุบารมีหลวงพ่อจงครับ ตอนที่ สิบ แสงธรรมครั้งสุดท้าย วาละสังขาร ท่านผู้ฟังครับ วาระสุดท้ายของพระอรหันต์เป็นอย่างไร วันนี้ผมจะเล่าถึงเหตุการณ์วันมรณภาพของหลวงพ่อจง ที่ทิ้งปริศนาธรรมอันยิ่งใหญ่ไว้ให้เราครับ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยแปด เวลาประมาณตีหนึ่งเศษๆ ณ วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อจงในวัย เก้าสิบสาม ปี ท่านนอนอาพาธด้วยอาการสงบ ท่ามกลางลูกศิษย์ที่มาเฝ้าดูใจ และในวินาทีที่ท่านหมดลมหายใจนั่นเอง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น มีคนจำนวนมากเห็นดวงไฟสีเหลืองนวลขนาดใหญ่ สว่างไสวมาก พุ่งออกมาจากกุฏิของท่าน ลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วหายวับไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างลงความเห็นตรงกันว่า นั่นคือดวงจิตที่บริสุทธิ์หลุดพ้น หรือดวงแก้วแห่งพระอรหันต์ที่ละจากสังขารไปสู่แดนนิพพาน เป็นการแสดงปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้าย เพื่อยืนยันว่าท่านคือพระทองคำผู้ประเสริฐอย่างแท้จริงครับ กราบสาธุบารมีหลวงพ่อจงพุทธสโร แม้กายท่านจะจากไป แต่คุณงามความดีของท่านยังส่องสว่างอยู่ในใจคนไทยตลอดไปครับ สวัสดีครับ